สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอรถเข้ามาใหม่นะคะ ISUZU D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัวสูงนะคะ ตัวนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ เลขไมล์ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมรายละเอียดภายนอกแล้วก็ภายในของตัวรถคันนี้กัน ว่าจะรถจะสวยงามขนาดไหนนะคะอ่ามาเริ่มต้นกันที่ขอแนะนำเลยนะคะ คันนี้ ISUZU All New D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า Cab Highlander รุ่น แอล ดี เอ นะคะ ตัวรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ แต่จดปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เป็นหน้า All New ปี ยี่สิบ แล้วนะคะ ตัวท็อปแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาเริ่มที่กระจังหน้าของตัวรถกันนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น แอล ดี เอ นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัวนี้สีสวยมากนะคะ สัญลักษณ์ Isuzu D-Max นะคะ นี่ใหญ่ๆแบบนี้เลย คันนี้นะคะจะได้รถเดิมๆนะคะ ออกห้างจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้รถสวยมือเดียวออกห้างเลยนะคะ คุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถสวยสภาพใหม่นะคะ เลขไมล์น้อยๆนะคะคันแนะนำนะคะคันนี้นะคะเรามาดูกันที่ดวงไฟนะคะ ดวงไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ เป็นไฟรุ่นใหม่แล้วนะคะ มีไฟ daylight มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้แสงไฟสว่างไสวนะคะ มองในที่ไกลนะคะ ชัดเจนนะคะ ตัวนี้ในส่วนของกันชนนะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้แล้ว แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ ตัวนี้นะเดี๋ยวเราพามาชมด้านข้างกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสูงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะจับทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ใส่ล้อแม็กขนาด สิบแปด ที อี ที อี สามสิบเจ็ด ยอดแดงแบบนี้มาให้นะคะ ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นปี ยี่สิบ นะคะ ดอกยางเต็มๆนะคะคันนี้อ่าได้รถสวยนะคะอ่าตัวนี้นะคะก็มีสัญลักษณ์ Highlander มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แบบนี้นะคะ อุปกรณ์มาตรฐานเดิมๆจากโรงงานนะคะ มีกันศาสตร์ติดตั้งมาให้นะคะ จากโชว์รูมของเขาเลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้เขาก็จะติดตั้งขอบยางกันกระแทกมาให้ด้วยนะคะ มีบันไดข้างมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือของเดิมๆจากโรงงานนะคะ สีสวยมากนะคะ ลูกค้า คันนี้รถสวยสภาพดีนะคะ รถสีสวยเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราพามาชมด้านท้ายของตัวรถกัน ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายของเขาก็จะสวยนะคะ ตัวนี้นะคะ มีมีกันชนหลัง อุปกรณ์ทุกอย่างคือเดิมๆจากโรงงานมาให้เลย มีกล้องมองหลังมาให้แบบนี้นะคะ อันนี้อุปกรณ์ของเขามาครบเลยนะคะ บันไดค่ะนะคะ นี่ใส่ท่อซิงซิงแซดแซดมานิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฝาให้ดูข้างล่าง มี ล้ออะไหล่มาให้แล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนของด้านท้ายนะคะอันนี้ เขายังไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์มานะคะถ้าต้องการนะคะรถคันนี้ สามารถติดตั้งให้ฟรีค่ะ อันนี้เราไปชมด้านในกันนิดนึงนะคะ สำหรับภายในนะคะรถสวยมากนะคะกระจกไฟฟ้านะคะเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ตัวมือจับก็จะเป็นสีเมทัลลิกแบบนี้นะคะมีคิ้วขอบตกแต่งมาให้ยังสวยเลยนะคะ นะคะภายในเรียมนะคะภายในเรียมมากนะคะ อันนี้ นะคะพวงมาลัยนะคะ Airbag เอ บี เอส พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์ธรรมดาหก speed นะคะ หนึ่งจุดเก้า จอเจ็ดนิ้วทุกอย่างมาตรฐาน ของเขาออกห้างมาเลยคันนี้รถเพิ่งมานี่เอามาตั้งล้างทำความสะอาดตั้งขายได้เลยนะคะเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้รถสวยมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะยังมี warranty ศูนย์รับประกันให้อยู่นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปราคาตัวรถกันคันนี้นะคะ รถสวยสภาพป้ายแดงนะคะเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะคะ ISUZU All New D-Max หนึ่งจุดเก้า Cab Highlander รุ่น แอล ดี เอ ปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรถกระบะ Isuzu มือสองนะคะเทียบเท่าสภาพป้ายแดงนะคะแต่ราคาถูกกว่าเป็นแสนนะคะก็แนะนำคันนี้นะคะเป็นตัวเลือกให้กับคุณลูกค้านะคะออกรถได้ง่ายๆนะคะที่นี่เลยนะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะคันนี้ฟรีดาวน์นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะคะติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะหรือว่าทักแชทมาได้เลยนะคะถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดให้ด้วยนะคะช่องรถมือสอง by ฝนฝนนะคะเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง หก ห้า แปด เจ็ด สอง หก ห้านะคะติดต่อที่เซลล์ฝนได้เลยนะคะรถอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะอำเภอท่าม่วงออกรถง่ายได้ทุกอาชีพนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่จะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ขอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ